สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูพาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพาวจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่ 6.3 นะคะ หน้า 7 หน้า 8 แล้วก็หน้า 9 นะคะ เรื่องสามเหลี่ยมนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้นะคะนักเรียนต้องมาดูก่อนว่ารูปสามเหลี่ยมรูปแรกเนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาที่ด้านนะคะ มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรข้อที่1เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีด้านเท่ากัน2ด้านนะคะด้านที่1กับด้านที่2เนี่ยมีขนาดเท่ากันนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ถ้าเกิดเราพิจารณาที่ด้านล่ะคะ ด้านที่1 2 3นี่ไม่เท่ากันเลย ก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมด้านนะคะ ไม่เท่านะคะ ต่อมาข้อที่3ล่ะคะข้อที่3ข้อนี้นะคะ ดูที่ ความยาวของด้านแล้วทำไมลูก ปรากฏว่าไม่มีด้านเท่ากันเลยใช่ไหมคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ต่อมาข้อที่4นะคะข้อที่4นี่คือสัญลักษณ์เท่ากันนะคะ เท่ากันทั้ง3ด้านเลยนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม ใช่ค่ะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ด้านเท่า ข้อที่5ล่ะคะ ข้อที่5ข้อที่5ข้อที่5นะคะ ไม่มีด้านเท่ากันเลยใช่ไหมคะ อันนี้ ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะนักเรียนก็เขียนไปเลยว่าด้าน ไม่เท่านะคะข้อที่6ค่ะ มีด้านเท่ากัน2ด้านคือด้านนี้นะคะ2ด้านกับด้านนี้ คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะข้อที่7มีด้านเท่ากัน3ด้าน ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ข้อที่8มีด้านเท่ากัน2ด้าน ก็คือรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้า7นะคะหน้า7ผ่านไป ต่อมานะคะ หน้า8นะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมจากข้อความที่กำหนดให้นะคะ โดยนะคะให้นักเรียนพิจารณาจากความยาวของด้านนะคะมาข้อที่1เขาบอกว่ามีรูปสามเหลี่ยมก็มีด้าน3ด้านใช่ไหมลูก ด้านที่1ยาว11 8.7 แล้วก็ 4.3 อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านไม่เท่า เพราะอะไรคะ เพราะว่าด้านทั้ง3ยาวอะไรลูก ไม่เท่ากันนะคะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า หนูก็เขียนไปเลยรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเพราะ มีด้านทั้ง3ยาวไม่เท่ากัน นะคะนักเรียนเขียนเหตุผลไปเองนะลูกต่อมาข้อที่2รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6.5 10 แล้วก็ 6.5 เอ๊ะ 6.5 เนี่ยมันมีค่าเท่ากัน2ด้านใช่ไหมลูกใช่ไหมคะอีกด้านหนึ่งไม่เท่ากันแตกต่างกันสรุปแล้วนี่คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะเพราะว่ามีด้านเท่ากัน2ด้านนะคะรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนักเรียนเขียนคำตอบไปเลยลูก สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อมาข้อที่3รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละ9เซน ด้านละ9เซนแสดงว่าทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยใช่ไหมลูก9เซน อันนี้คำตอบก็คือจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านเท่านะคะเก่งมาก ต่อมาข้อที่4ข้อที่4นะคะ ข้อที่4รูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านยาว13เซนติเมตรด้านที่เหลืออยู่สั้นกว่าอยู่4เซนติเมตรเรานะคะจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ลูกด้าน2ด้านยาวเท่า กันเนี่ย ยาวด้านละ13เซนแสดงว่ามันเป็นรูปอะไรเดี๋ยวครูพาวเขียนรูปให้ดูเนาะนี่อันนี้นะคะ2ด้านยาวเท่ากัน นะคะก็คือรูปสามเหลี่ยม ถูกต้องค่ะรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนักเรียนเขียนไปเลยหน้าจั่ว ต่อมาข้อที่5รูปสามเหลี่ยมที่ด้านอยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรลูกโจทย์บอกแล้วว่ายาวไม่เท่ากันนะคะมันก็ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าอยู่แล้วนะคะเพราะว่า รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ เพราะว่าอะไรลูกเพราะว่านะคะด้านทุกด้านยาวไม่เท่ากันนักเรียนเขียนเหตุผลไปเองนะคะ นี่หน้าที่8ก็เสร็จแล้วเหลือหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายหน้าที่9นะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมทีเนี้ยการที่เราจะพิจารณารูปสามเหลี่ยมได้เนี่ยมันมี2กรณีคือพิจารณาจากมุมกับพิจารณาจากด้านนะคะถ้าเกิดนะคะพิจารณาจากมุมครูพามีรูปมีไม้ครึ่งวงกลมนะคะมาพิจารณา ส่วนด้านก็คือมีไม้บรรทัดเนี่ยนี่นะคะ มาข้อที่1นะคะทีนี้ ถ้าเกิดพิจารณาจากมุมครูพาก็วัดมุมก่อนมุมนี้นะคะมุมนี้กลางนะคะ75นะคะ มุมนี้กลาง อ๋อขอโทษค่ะ115นะคะประมาณ115ถ้าเกิดเราพิจารณาที่มุม115คือมุมอะไรคะ มุมป้านใช่ค่ะนักเรียนก็ตอบไปเลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ แล้วถ้าเกิดพิจารณาจากความยาวของด้านด้านทุกด้านเท่ากันไหมลูกไม่เท่ากันนะคะก็คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ต่อมานะคะข้อที่2ข้อที่2พิจารณาจากมุมบ้างครูพาวัดมุมก่อนนะคะเอามุมนี้มุมนี้ก่อนมุมนี้มุมนี้มุมนี้ ครูพาวัดได้90องศาพอดีเลยลูก90องศานี่คือมุมอะไรคะ มุมฉากนะคะอันนี้ก็ตอบไปเลยว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากเนาะครูพาวัดด้านก่อน ด้านนี้คือ3 ประมาณ 3.4 นะคะ อันนี้ก็ประมาณ 3.4 อ้าวปรากฏว่าด้าน2ด้านนี้นะคะมีความยาวเท่ากัน ด้านที่เหลือนับวัดหน่อยนะคะก็4 ประมาณ 4.7 นะคะ แต่ด้าน2นี้มันเท่ากันแล้วนะคะถ้าเกิดสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านเท่ากันนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรลูก ถูกต้องค่ะสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อมาอันนี้ ข้อที่3นะคะครูพาเห็นแล้วว่ามุมทั้ง3มุมเนี่ยมันมี ขนาดมุมเท่าไหร่ลูกน่าจะเป็นมุมแหลมใช่ไหมคะก็ตอบไปเลยว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมเพราะว่าขนาดของมุมเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า90องศานะคะก็คือให้เป็นมุมแหลมเลยส่วนนะคะพิจารณาความยาวของด้านของเราใช้บรรทัดวัดสิได้เท่าไหร่ อันนี้ประมาณ 3.2 นะคะอันนี้ 3.2 ด้านที่1 3.2 ด้านที่2ก็ 3.2 ประมาณ 3.2 นะคะด้านที่3ก็ประมาณ 3.2 อ้าวสรุปแล้วว่าด้านทุกด้านทำไมกันลูกเท่ากันนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะเก่งมากค่ะเก่งมาก ต่อมาข้อที่4นะคะข้อที่4ครูพาวัดขนาดของมุมก่อนนะคะ วัดขนาดของมุมได้90องศาพอดีเลยค่ะ90องศาตรงนี้นะคะ90องศาคือรูปสามเหลี่ยมอะไรลูกสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะแค่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉากเนี่ยก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเนาะ ครูพาวัดด้านนี้ได้ประมาณนะคะ 3.8 นะคะ 3.8 เซน ด้านนี้ประมาณ 4.9 เกือบ 5 นะคะ 4.9 และด้านสุดท้ายครูพาว วัดได้ประมาณนะคะ3 เซน สรุปแล้วนักเรียนดูด้านทั้ง3ด้านนะคะ ยาวเท่ากันไหมลูกไม่เท่ากันนะคะก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านไม่เท่านะคะด้านไม่เท่า ต่อมารูปที่5นะคะสุดท้ายข้อที่5วัดมุมก่อนลูกอันนี้นะคะ วัดขนาดของมุมเนี่ยได้110องศา ถ้าเกิดมีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมป้านก็ถือว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรลูกสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ เดี๋ยวเราวัดนะคะพิจารณาที่ด้านก่อนวัดความยาวของด้านนะคะอันนี้ได้5เซนนะคะ ถัดมาได้3เซน อันนี้ประมาณได้ 3.2 นะคะ นี่ก็ดู ปรากฏว่าด้านทั้งสองด้านนี้นะคะ มีนะคะความยาวที่เท่ากันนะคะ สรุปแล้วนะคะ รูปที่ 5 เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรลูก สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เป็นไงบ้างคะ การพิจารณารูปสามเหลี่ยมที่เราพิจารณาจากขนาดของมุมและก็ความยาวของด้านนะคะ นักเรียนเข้าใจกันไหมลูก เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูพาวก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ